บอกลาสิงห์นักบิดรถคลาสสิกลำปาง เมื่อเริ่มบ่ายคล้อยสาวเบลก็พาเรามาเจอนี่กันอีกหนึ่งสถานที่ Get Lucky ที่ถือได้ว่าเป็นอุตสาหกรรมการส่งออกที่มีชื่อเสียงของชาวลำปาง นั่นก็คือการทำเซรามิกที่โดดเด่นชื่อเสียงกว้างไกลอย่างชามตราไก่นั่นเองครับอ่ะอย่ารอช้าพาเข้าไปดูหน่อยสิว่าเขาทำกันยังไงอ่ะ
มาถึงอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะพามา Get Lucky หมายเลขห้ากันค่ะ ที่นี่เลยพิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดีนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะเขาบอกว่ามันเป็นชามตาไก่ สัญลักษณ์ของลำปางนั่นเองค่ะก็มาถึงก็เจอกุ๊กไก่เลย สวัสดีกุ๊กไก่ แล้วก็นี่ดีกว่าค่ะมาพี่คนนี้ดีกว่าที่เขาจะให้ความรู้เราว่ามีอะไรบ้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แป๋วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พี่ป๋อมแปมนะคะ
พี่ปอมแปมค่ะ
ขอต้อนรับสู่พิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกท่านเข้าไปชมเรื่องราวเกี่ยวกับต้นกำเนิดชามไก่ของจังหวัดลำปางค่ะ
โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ ลุยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
อย่ารอช้าไป
หลังจากทักทายกับพี่ป๋อมแปม พี อาร์ สาวสวยอัธยาศัยดี เธอก็ไม่รอช้าพาเดินชมซะให้ทั่วพิพิธภัณฑ์ธนบดีซะเลย เพื่อให้เข้าใจชัดแจ่มจะแด่มแจ๋วแววแม่ ถึงที่มาของชามตราไก่
มาจุดแรกเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นนิทรรศการนะคะ
ค่ะ
นิทรรศการที่หนึ่งซึ่งจะถ่ายทอดประวัติเรื่องราวของท่านอาปาอี้ค่ะ ซึ่งท่านเป็นผู้ค้นพบแร่ดินขาวคนแรกของจังหวัดลำปาง แล้วก็ชามไก่ก็เลยได้ก่อเกิดที่จังหวัดลำปางค่ะ
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นนิทรรศการที่ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆซึ่งเป็นแหล่งการเรียนรู้นะคะ
อ๋อ
แห่งใหม่ให้กับเยาวชนค่ะ
ค่ะ ทำไมต้องเป็นไก่สีส้มด้วยอะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ทำไมต้องเป็นไก่สีส้ม ซึ่งท่านอาปาอี้นั้น ท่านนำรูปแบบของชามไก่ที่มาจากประเทศจีนนะคะ ลักษณะของตัวเขาเป็นสีส้มค่ะ หางสีดำนะคะ รูปแบบนี้ค่ะ ก็เลยนำมาเป็นสัญลักษณ์ของพิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดีค่ะที่เห็นภาษาจีนนี้เขียนว่าเล่งเอียะแปลว่าเตามังกรนะคะ
ค่ะเหลือง
ซึ่งจะเป็นโลโก้ที่ติดลงบนชามไก่ของเราทุกใบที่ผลิตจากที่นี่ค่ะ จุดนี้เป็นชามไก่จิ๋วที่เล็กที่สุดในโลกนะคะ เล็กถึง สาม มิลลิเมตร ต้องใช้แว่นขยายในการส่อง ซึ่งเราจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าเล็กกว่าเมล็ดข้าวเปลือกค่ะ เล็กไหมคะ
เล็กมากค่ะ
ค่ะ ซึ่งเราก็เปรียบเทียบให้เห็นถึงขนาดของเหรียญต่างๆด้วยนะคะ
เฮ้ยแต่แบบเห็นเห็นเป็นไก่เป็นไก่จริงๆอ่ะ มีหางแบบสีดำอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีตัวแบบสีส้มอะไรเงี้ยเห็น
ใช่แล้วค่ะซึ่งชาวจีนในสมัยก่อนนี้ก็นำสิ่งรอบๆตัวได้มาเขียนลายลงไป ซึ่งเดิมในสมัยก่อนนั้นเขาเลี้ยงไก่นะคะ ปลูกดอกไม้ ปลูกต้นไม้นะคะ ก็นำสิ่งรอบๆตัวมาเขียนลงไป
ค่ะ
ก็เกิดเป็นชามไก่นั่นเองค่ะ
ธรรมชาติทั้งนั้นเลยจ้า
ฟังเสียงหวานๆของพี่ป๋อมแปมยังไม่ทันเบื่อเลยอ่ะ ก็ได้เห็นการทำชามตราไก่ของจริง ที่มีทั้งแบบดั้งเดิม ปั้นรูปชิ้นต่อชิ้นกันอย่างตั้งใจ แม้จะมีเทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มเติม แต่เอกลักษณ์ของชามตราไก่เนี่ยก็ยังคงอยู่ ด้วยรูปทรงแปดเหลี่ยมที่เราเห็นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาปั้นเบี้ยวผิดรูปอะไรนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะ
จุดนี้นะคะก็คือการตกแต่งชามไก่ดิบนะคะ ที่เห็นแล้วก็ใช้ฟองน้ำนะคะ เช็ดตกแต่งพื้นผิวตัวชามให้เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็นำไปชุบน้ำเคลือบนะคะ แล้วก็นำไปเผาครั้งแรกที่อุณหภูมิ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ องศาค่ะ
คืออันนี้คือชามไก่ดิบใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะตกแต่งเรียบร้อยแล้วก็มาชุบเคลือบ
ตัวนี้มันก็จะนี่ก่อน ตกแต่ง ชุบเคลือบก็จะกลายเป็นสีขาวขึ้นชแรงชแรงแล้วดูนิ้ว
ค่ะ อันนี้ก็ขนาดนิ้วของชามไม่เหมือนกันค่ะ
คอยดู นิ้วขาวเบย
และที่เห็นสาวเบลของเราเกิดอาการอยู่ไม่สุขเนี่ยอยากจะละเลงสีซะเต็มแก่ก็เห็นจะเป็นการเพ้นชามตราไก่ที่เธอออกจะสนอกสนใจเป็นพิเศษยิ่งมีสีราคาแพงแบบนี้เบลจัดเต็มแน่นอน
สีที่มีราคาแพงมากที่สุดนะคะ เป็นสีของดอกเบญจมาศนะคะ ที่เห็นสีชมพูอมม่วงค่ะ
อ๋อสีชมพูม่วง
ได้จากการออกไซด์ของโลหะสนิมทองคำขายกิโลกรัมละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
คืออยากเล่นแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะ อยากลองแล้วใช่ไหมคะ
อยากลองอะเห็นแล้วแบบคันไม้คันมือดูอุปกรณ์แบบเต็มโต๊ะมาก
ค่ะ เดี๋ยวเราก็ได้เลยค่ะ
ขอเล่นได้ไหมอะคะ
แล้วก็จะมีการให้ลงมือทำด้วยนะคะ
ลงมือแล้วค่ะ นี่คือรอใจอดใจไม่ไหวดูสิ <laughs> วาดเลยละกัน ใช่แล้วชามตาไก่ สไตล์ ลาลาเบล ที่นี่ที่เดียวนะคะ เอ็ม ที วี Journey Get Lucky หมายเลขห้า
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ว้าว สวยมากเลยค่ะ
ต่อจากนี้ก็เนี่ยค่ะ
อ๋อ
ฝากพี่ปอมแปมเลยค่ะ
ค่ะ
ช่วยดูแลลูกให้หน่อย
ได้เลยค่ะ <chuckles>
<laughs> ลูกไก่ลูกเจี๊ยบเราเอง
สวยมากเลยนะคะ
อันนี้เดี๋ยวต้องไปเผาต่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราต้องไปอบสีให้นะคะ ครั้งที่สองค่ะ แล้วก็จะสวยงามยิ่งกว่านี้อีกค่ะ
สาธุ
หลังจากวาดลวดลายเสร็จเรียบร้อยแล้วสาวเบลของเราก็ต้องฝากชามตราไก่ลาลาเบลหนึ่งเดียวนี้ไว้ให้พี่ป๋อมแปมนำเข้าเตาอบและเคลือบเงาให้ซึ่งของแบบนี้เนี่ยนะก็ต้องใช้เวลารอคอยกันสักหน่อยสาวเบลเราเลยต้องลอยคอบอกลาเพื่อไปยังสถานที่ Get Lucky ที่ต่อไป
เมื่อกี้นะคะเป็นส่วนของการผลิตใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงส่วนที่แบบผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมขายเออพร้อมขายเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ก็มีราคาติดอยู่ แต่อย่างก็เป็นแบบแบบพวกดีไซน์ออกมาแล้วแล้วก็ส่วนใหญ่จะเห็นได้เลยนะมันอยู่ในตามสปาอย่างเงี้ยเยอะมากเฮ้ยนี่น่ารัก เฮ้ยยา
สำหรับใครที่มาเยือนลำปางครั้งหน้าก็อย่าลืมแวะเข้ามาอุดหนุนสินค้าชาวเมืองฝีมือระดับส่งออกได้ที่ธนบดีเซรามิกที่ตั้งหาง่ายในตัวเมืองรับรองเลยว่าถูกใจอย่างแน่นอน
เปียวเปียว